เขาน่ะ
นะเราก็ทำตามหน้าที่กันหมด่ทุกคน
ใช ใช่แล้วก็บอกพี่เล้งพี่เล้งมาแล้วก็ไปรอรับ
อ๋อตอนนั้นผมกำลังจะขึ้นไปกินข้าวกันใช่ไหม่
ใช
อืมใช่ใช่
ก็เลยบอกพี่เล้งมาแล้วลูกเห็นพี่เล้งก็ออกไปยืนรอนี่ก็เข้ามาก็ขึ้นสวัสดีตรงนี้ แต่เขาไม่มอง ขึ้นลงกล่องค่ะ อ่ะขึ้นมาขวามือเลยค่ะขวามือเลยใช่ แต่น้อยเล่นโทรศัพท์เนี่ยคุณน้อยคุณน้องยืนเข้าไปคุณน้องยืนมองมองน้อย ก็เลยว่าเนาะ
ตอนไหน
ตอนสายแล้วพี่เล้งไปเบรกแล้ว
ไม่รอ
ก็เลยว่าน้อยคุณน้องมอง ไปยืนเขาใส่เสื้อแล้วเขาคงขึ้นอย่างนี้ไง คิดว่าแกจะไม่มองแกเดินไปก็นั่นแหละ
<laughs>
คุณไหนบอกไม่มาไง ฮะ
ฮะ
เห็นหรือเปล่านะไม่บอกไม่มองไงไม่บอกไม่มาไง
จริงป่ะ
โอ้ยพี่เล้งน่ะ
ผมไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดูเลย
อะไรเนี่ยเขาก็ยิ้มอยู่เมื่อกี้ตายแล้ว
ฮะ สวัสดีครับโอ้ผมไม่ได้มองผมเสียดายอะ
โอ้ย
ตาไม่ถึงของห้างอีกแล้ว <laughs> 23นะครับชินเอนะครับใช่ไหม
อ๋อวันนี้ไปซากิโนมิยะ
น่าจะใช่มั้งพี่เพราะว่าเขาไม่ได้ลงไว้
ซากิโนมิยะ
ซากะ
ไหนผมดูหน่อย
แต่ว่าให้รับที่ reception ชั้น23น่าจะชินเอแหละพี่เพราะว่าผมเคยมาเอาของ
โอเคครับ
เขาอุตส่าห์เดินมาใกล้
จริงป่ะ
เดินนี่เลยนี่ ใช่ เนี่ยนี่ไม่เห็นอยู่คนเดียว
ไม่มองมองมองคนนั้นที่เขาไอ้นี่
ไม่เห็นมองก็คิดว่ามองเขาไงเขาก็แบบนี่ไงโอ้ยก็เลยเอ้า